ครับหน้างานตอนนี้นะครับผู้ขับนั้นเป็นสุภาพสตรีนะครับ ซึ่งมีความชำนาญในการใช้รถบดนะครับยังไงก็ มาชมผลงานครับบดอย่างนุ่มนวลนะครับ ขับด้วยความชำนาญ นะครับไปช้าๆเรื่อยๆครับ ตอนนี้ใช้หนามนะครับ ในการบดอัด